หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับว่าที่นักเตะใหม่ของทีมเราที่เรียกได้ว่าจะเป็นดีลแห่งหน้าประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ เขาคนนั้นก็คือในรายของทางอเล็กซานเดอร์อีซักดาวยิงตัวเก่งจากทางสโมสรสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดหลังจากก่อนหน้านี้เราได้เห็นทางฟาบริซิโอโรมาโนมีการออกมายืนยันไปแล้วว่าลิเวอร์พูลของเราสามารถที่จะบรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับเรื่องค่าตัวของทางอีซักได้แล้วที่สนนราคา หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์ขณะที่ตัวของทางนักเตะเองก็มีการเดินทางมาถึงสนามซ้อม เอ็กซ์ตร้า Training Center ของเราเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายก่อนที่จะกลายมาเป็นนักเตะใหม่ของทีมเราอย่างเป็นทางการต่อไปตามลำดับ แต่เพื่อนๆรู้หรือไม่ว่าอันที่จริงแล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทีมของเราพยายามจะเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้เพราะว่ามันเป็นหนที่สามแล้วในรอบเวลาไม่ถึงสิบปีด้วยซ้ำไปที่เรามีความพยายามที่จะเซ็นสัญญากับเขาก่อนท้ายที่สุดจะประสบความสำเร็จได้ตัวของทางอิซักมาครอบครอง ตามการรายงานข่าวจากทาง ดี ซี แซนฟิลด์ สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการชี้เป้าออกมาเลยว่าอันที่จริงครั้งแรกที่เราให้ความสนใจในตัวของทางอีซักนั้นมันต้องย้อนกลับไปไกลตั้งแต่เมื่อช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันสิบหก กันเลยทีเดียวสมัยที่เขายังอยู่ค้าแข่งกับทาง เอ ไอ เค ในลีกประเทศบ้านเกิดที่สวีเดนณเวลานั้นลิเวอร์พูลแสดงความสนใจในตัวเขาและต้องการที่จะเซ็นสัญญากับตัวของทางนักเตะเองด้วยแล้วเพื่อนๆรู้หรือไม่ครับว่าผู้อำนวยการกีฬาของเราณเวลานั้นคือใครกันใช่แล้วครับมันคือตัวของทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ด ซี อี โอ ด้านฟุตบอลของเราที่ณเวลานี้กลับมาทำงานให้กับทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเป็นคำรบที่สองนั่นเอง เรียกได้ว่าตลอดช่วงเวลา เก้า ปีที่ผ่านมาตัวของทางเอ็ดเวิร์ดยังคงชื่นชมในตัวของทางอีซักไม่เสื่อมคลายและแม้ว่าในหนแรกเขาเองจะพลาดโอกาสในการเซ็นสัญญากับนักเตะไปแต่เมื่อมีโอกาสกลับมาทำงานกับทางลิเวอร์พูลของเราอีกครั้งเอ็ดเวิร์ดเองก็เป็นคนริเริ่มดีลนี้ขึ้นมาแทบจะในช่วงไม่กี่วันหลังจากที่เขาเข้ามารับตำแหน่งกับทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปดังกล่าว แล้วหนที่สองที่เรามีโอกาสจะเซ็นสัญญากับทางอีซักก็เกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบสอง ในตอนนั้นเรามีการเลือกกันระหว่างตัวของทางอีซักกับทางดาร์วินนูนเยสจากทางเหยี่ยวลิสบอนเบนฟิก้าแต่สุดท้ายเยอร์เก้นคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราก็เป็นคนตัดสินใจจิ้มเลือกตัวของทางนูนเยสซึ่งก็เป็นไปตามความแนะนำของทางเป๊ปลินเดอร์ผู้ช่วยผู้จัดการทีมของเขาณเวลานั้นซึ่งแม้ว่ามันจะขัดแย้งกับบรรดาผู้อำนวยการของทีมเราก็ตามที เรื่องดังกล่าวนี้ยังได้รับการยืนยันจากทางเบนบ็อกแซกอีกหนึ่งนักข่าวสายหงส์คนดังที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง Anfield Watch สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะ โดยเขามีการไปนำภาพข่าวที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อปี สองพันสิบหก กลับมาโพสต์ย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยว่า นี่แหละคือตัวของทางอีซักที่เราให้ความสนใจตั้งแต่เมื่อ เก้า ปีที่แล้วก่อนจะเพิ่งมาประสบความสำเร็จในตอนนี้ สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลเคยมีความพยายามที่จะเซ็นสัญญากับทางอเล็กซานเดอร์อีซักเมื่อเกือบ เก้า ปีมาแล้วบ็อกแซกโพสต์เอาไว้บนหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง นี่คือรายงานข่าวย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อปี สองพันสิบหก และในตอนนี้ทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ดก็จะได้ตัวคนที่เขาต้องการเสียที ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้เราจะกลับมาดูเรื่องราวของทางอเล็กซานเดอร์อีซักอีกเช่นเดียวกันแต่มาดูในยุคปัจจุบันกันบ้างดีกว่าเพราะอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าก่อนหน้านี้เพื่อนๆก็น่าจะเห็นภาพข่าวกันไปแล้วกับการที่ตัวของทางอีซักมีการเดินทางมาที่สนามซ้อม แอคซ่า Training Center ของทีมเราเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายก่อนที่เขาจะกลายมาเป็นนักเตะใหม่ของทีมเราต่อไปอย่างเป็นทางการตามลำดับ ล่าสุดเราก็ได้เห็นสื่อของทางฝั่งลิเวอร์พูลเองอย่างทาง Anfield Buzz และทาง Anfield Edition มีการออกมารายงานข่าวตรงกันเลยว่าในตอนนี้ตัวของทางอีซักนั้นสามารถที่จะผ่านการตรวจร่างกายกับทีมของเราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีการเดินทางออกไปจากสนามซ้อม แอคซ่า Training Center ของเราแล้วด้วย ซึ่งนอกจากรายงานข่าวแล้วก็ยังมีคลิปวิดีโอขณะที่รถเบนซ์ของทางอีซักนั้นกำลังเดินทางออกไปจากสนามซ้อมของทีมเราที่ซึ่งรถตู้เบนซ์คันดังกล่าวข้างต้นก็มีหมายเลขทะเบียน เอ็ม วี เจ็ดสอง ยู เอ็กซ์ เอฟ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันนะครับ ขณะเดียวกันมันก็มีรายงานข่าวออกมาเพิ่มเติมอีกด้วยว่าการตรวจร่างกายดังกล่าวข้างต้นของทางอีซักนั้นไม่ได้พบปัญหาใดๆดังนั้นขั้นตอนต่อไปก็คือการที่เขาจะมีการเซ็นสัญญาก่อนที่เราจะได้เห็นภาพการชูเสื้อเพื่อเปิดตัวของทางอีซักกลายมาเป็นนักเตะใหม่ของทีมเราอย่างเป็นทางการต่อไปตามลำดับเรียกได้ว่าการคว้าตัวทางอีซักมาสู่ทีมแอนฟิลด์ของเราในตอนนี้สามารถพูดได้อย่างเต็มปากแล้วว่ามัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้เมื่อเราพูดถึงการเสริมทัพในตำแหน่งแนวรุกของเรากันไปแล้วเราจะถอยกลับมาดูในส่วนของเกมรับกันบ้างดีกว่า เมื่อนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่เพื่อนๆหลายท่านก็ตามลุ้นกันมากที่สุดประจำช่วงซัมเมอร์นี้นอกเหนือจากในรายของทางอีซักดังกล่าวข้างต้นและก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะมีรายงานข่าวออกมาว่าทางฝั่งของทางคริสตัลพาเลซเองก็ได้ตอบรับข้อเสนอจากทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราในแพ็กเกจมูลค่ารวม สี่สิบ ล้านปอนด์โดยเป็นการยื่นข้อเสนอในเบื้องต้นเข้าไปที่ สามสิบห้า ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากอีก ห้า ล้านปอนด์แถมยังมีการใส่เงื่อนไขที่จะทำให้ทางฝั่งของทางคริสตัลพาเลซได้ส่วนแบ่งค่าตัวหากมีการขายตัวของทางเกฮีต่อไปในอนาคตข้างหน้าด้วยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แต่แม้ว่าทางฝั่งของทางพาเลซที่นำโดยทางสตีฟพาริชประธานสโมสรของพวกเขาจะยอมตอบรับข้อเสนอดังกล่าวข้างต้นจากทางลิเวอร์พูลของเราไปแล้ว แต่ดีลนี้ก็ดูเหมือนว่าอาจจะยังไม่จบลงง่ายๆ เพราะคนหนึ่งที่จนกระทั่งถึงปัจจุบัน เขาเองก็ยังคงไม่ยอมลดละความพยายามที่จะรั้งตัวกัปตันทีมรายนี้เอาไว้ ก็คือตัวของทางโอลิเวอร์กราสเนอร์ผู้จัดการทีมทางคริสตัลพาเลซนั่นเอง หลังจากเขายังคงมองว่าต่อให้จะได้ตัวตายตัวแทนเข้ามาแล้วถึงสองคน ก็จะยังไม่เพียงพอ เพราะมันไม่มีใครเลยที่จะไปเทียบกับตัวของทางเกฮีได้ นั่นจึงทำให้ในตอนนี้ทางกราสเนอร์พยายามทำทุกวิถีทางเท่าที่เขาจะสามารถทำได้ในการงัดข้อกับทางสตีฟพาริชที่เป็นเจ้านายของเขาอีกด้วย ผู้ที่ออกมายืนยันเรื่องนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยครับ หากแต่เป็นทางฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวที่เรียกได้ว่าเชื่อถือได้มากที่สุดแล้วนั่นเอง โอลิเวอร์กราสเนอร์ผู้จัดการทีมของทางคริสตัลพาเลซกำลังพยายามต่อสู้อย่างหนักที่จะรั้งตัวของทางมาร์เกฮีเอาไว้อยู่กับทางสโมสรต่อไปโรมาโนระบุก่อนที่ทางแอนฟิลด์พราวส์สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะจะมีการหยิบฉวยมารายงานต่อ แต่แม้ว่าเราจะเห็นความพยายามดิ้นรนมากขนาดไหนสำหรับตัวของทางกราสเนอร์ก็ตามที แต่มันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าคนที่เขาต้องขึ้นไปงัดข้อด้วยนั้นเป็นถึงระดับประธานสโมสรที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จที่ซึ่งเขาอันที่จริงไม่จำเป็นจะต้องมาฟังความคิดเห็นของทางผู้จัดการทีมเลยด้วยซ้ำไป นี่จึงเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมทางโรมาโน่ก็มีการออกมายืนยันด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งเลยว่าลิเวอร์พูลของเรายังคงมองโลกในแง่บวกสำหรับดีลนี้ว่าสุดท้ายแล้วเราจะได้ตัวนักเตะมาร่วมทีม ก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลงในเวลาหนึ่งทุ่มตามเวลาท้องถิ่นที่ประเทศอังกฤษ หรือเวลาตีหนึ่งตามเวลาในประเทศไทยของคืนวันนี้ ลิเวอร์พูลยังคงมองโลกในแง่บวกสำหรับการจะได้รับไฟเขียวสำหรับการคว้าตัวทางมาร์เกฮีมาจากทางคริสตัลพาเลซดีลนี้ยังคงเดินหน้าต่อไปอยู่โรมาโน่โพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา หลังจากเราฟังเรื่องราวเกี่ยวกับการไล่ล่าตัวทางมาร์เกฮีที่ทางโรมาโน่ก็ออกมาให้สัญญาณเชิงบวกกันไปแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องแข่งขันอยู่ในตอนนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับข้อเสนอแล้ว แต่มันจะต้องแข่งขันกับเวลาที่มันเหลืออยู่อีกแค่เพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น ก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลงไปอย่างเป็นทางการ แล้วสิ่งที่ทำให้มันน่าเป็นกังวลใจเพิ่มมากขึ้นก็คือ เราไม่ใช่แค่ต้องมาลุ้นดีลสำหรับตัวของทางเกฮีเพียงอย่างเดียว เพราะมันดันไปเกี่ยวข้องกับอีกสองดีลของทางฝั่งคริสตัลพาเลซเองด้วย นั่นก็คือในรายของทางชาดีคองโวที่พวกเขากำลังจะคว้าตัวมาจากทางตูลูสที่นักเตะก็ไปเข้ารับการตรวจร่างกาย แต่ยังไม่มีการเซ็นสัญญากับทางคริสตัลพาเลซรวมไปถึงอีกหนึ่งดีลล่าสุดที่พวกเขาเพิ่งจะมาสามารถบรรลุข้อตกลงได้แบบสดๆ ร้อนๆ ในช่วงเย็นวันนี้ กับในรายของทางอีกอร์ฮูริโอเซนเตอร์ฮาฟจากทางสโมสรนกนางนวลไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนที่ซึ่งทางพาเลซเองก็สามารถจะบรรลุข้อตกลงในการขอยืมตัวนักเตะมาร่วมทีมด้วยสัญญาระยะยาวตลอดทั้งการแข่งขันในฤดูกาลนี้ แถมยังมีออปชั่นในการซื้อขาดนักเตะได้อีกด้วย แต่ตัวของทางอีกอร์นั้นก็ต้องเดินทางมาเข้ารับการตรวจร่างกายของพวกเขา ซึ่งนั่นก็จะต้องกินเวลาอีกสักพักหนึ่ง และตราบใดที่ทั้งสองดีลดังกล่าวข้างต้นยังไม่เสร็จสิ้นทางพาเลตแม้ว่าจะตกลงเรื่องค่าตัวกับทีมของเราได้แล้ว ก็ยังไม่ยอมอนุมัติการย้ายทีมของทางเกฮีอยู่ดี นั่นจึงทำให้ทางเบนจาคอบนักข่าวสายหงส์คนดังที่ปัจจุบันทำงานให้กับทางทอล์กสปอร์ตและเขาก็เป็นหนึ่งในนักข่าวตัวตึงประจำช่วงซัมเมอร์นี้เลยก็ว่าได้ เขาจะมีการออกมาชี้ชัดเลยว่าการแก้เกมของทีมเราก็คือ จะไม่ให้ตัวของทางเกฮีเดินทางมารับการตรวจร่างกายที่สนามซ้อมแอสซาเทรนนิ่งเซ็นเตอร์เหมือนกับในรายของทางอเล็กซานเดอร์อิซักแต่ในทางกลับกันหากได้รับไฟเขียวของดีลนี้ออกมาเมื่อไหร่ก็ตาม เราจะให้ตัวของทางเกฮีตรวจร่างกายกับทีมแพทย์ที่เรามีการเตรียมความพร้อมเอาไว้แล้วที่กรุงลอนดอนเลยต่างหาก ข่าวด่วนข่าวเจาะพิเศษ ในตอนนี้ลิเวอร์พูลมีความมั่นใจว่าจะสามารถปิดดีลสำหรับตัวของทางมาร์คเกฮีได้ จาคอบโพสต์ยืนยันผ่านหน้า เอ็กซ์ ส่วนตัวของเขาเอง ข้อตกลงมันได้เกิดขึ้นแล้ว และในตอนนี้มันขึ้นอยู่กับการแข่งขันกับเวลา การตรวจร่างกายจะมีขึ้นที่กรุงลอนดอนหากดีลนี้สามารถที่จะเสร็จสิ้นลงได้ เมื่อพูดถึงดีลของทางมาร์คเกฮีกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาดูอีกหนึ่งดีลที่เรียกได้ว่ามีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันโดยตรง นั่นก็คือโอกาสการย้ายทีมของตัวโจโกเมสปะกหลังสารพัดประโยชน์ของทีมเรา หลังจากก่อนหน้านี้มันก็มีการยืนยันออกมาจากสื่อหลายแหล่งที่ชี้ชัดเลยว่า ตัวของทางโกเมสจะได้รับอนุญาตให้สามารถที่จะย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ของเราได้ หากมันเป็นดีลการย้ายทีมแบบถาวร ถ้าทีมของเราประสบความสำเร็จในการคว้าตัวทางเกฮีมาสู่สโมสรได้แล้ว นั่นจึงทำให้ตัวของทางนักเตะมีการพูดคุยกับทางปีศาจแดงดำเอซีมิลาน ที่ซึ่งพวกเขาก็มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการมาที่ทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเรา ก่อนที่จะได้รับไฟเขียวให้สามารถพูดคุยกับตัวของทางนักเตะได้ มันไปถึงขั้นที่พวกเขาสามารถที่จะบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางโกเมสได้แล้วอีกด้วย ซึ่งจะมีการเซ็นสัญญาระยะยาวกันถึง สี่ ปี และจะผูกมัดตัวของทางโกเมสในถิ่นซานซีโร่สเตเดียมยาวไปจนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบเก้า แต่ท้ายที่สุดดีลดังกล่าวที่เราได้ว่ามาทั้งหมดนั้นดูเหมือนว่ามันอาจจะไม่เกิดขึ้นแล้ว และคนที่ออกมายืนยันเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน หากแต่เป็นตัวของทางฟาบริซิโอโรมาโน่นั่นเอง เพราะทางผู้บริหารของทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราประเมินแล้วว่าหากมีการปล่อยตัวทางโกเมสออกไปในตอนนี้ ทั้งๆที่เรายังไม่มีการเซ็นสัญญากับตัวของทางมาร์คเกฮีเข้ามา มันจะเป็นความเสี่ยงมากเกินไป และเวลาที่เหลืออยู่อีกแค่เพียงไม่มาก การดำเนินการสำหรับดีลของตัวโกเมสนั้นก็ไม่น่าจะทัน deadline ในตลาดรอบนี้ จึงมีการ cancel ดีลไปในท้ายที่สุด มันยังคงไม่มีการให้ไฟเขียวสำหรับการย้ายทีมของทางโจโกเมสไปสู่ทางสโมสรเอซีมิลานจากทางลิเวอร์พูลนะ โรมาโน่โพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา ดีลการย้ายทีมของทางมาร์คเกฮียังไม่เสร็จสิ้นณตอนนี้ ดังนั้นในเรื่องของการตรวจร่างกายและเวลาการเดินทางจึงเป็นประเด็นปัญหาสำคัญ แล้วหลังจากที่เราเห็นตัวของทางโรมาโน่มีการโพสต์เรื่องดังกล่าวออกไปได้เพียงแค่ไม่นานเท่านั้น เขาก็ตามมาด้วยอีกหนึ่งโพสต์ที่เป็นการยืนยันชัดเจนเลยว่า ในตอนนี้ดีลการย้ายทีมของตัวโกเมสไปอยู่กับทางลอสโซเนลี่นั้นได้ปิดตายลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลิเวอร์พูลยืนยันว่าจะไม่มีการให้ไฟเขียวสำหรับการย้ายไปสู่ทางสโมสรเอซีมิลานของตัวโจโกเมส ดีลในตอนนี้ได้จบลงไปแล้วโรมาโน่ยืนยันซ้ำอีกรอบหนึ่ง ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ในในเราก็เปิดประเด็นถึงเรื่องราวของหนึ่งในนักเตะที่มีโอกาสจะย้ายทีมออกไป แต่สุดท้ายถูกขวางดีลเอาไว้แล้ว แต่เราจะขยับมาดูอีกคนหนึ่งที่เขาน่าจะประสบความสำเร็จในการย้ายออกจากทีมของเราก่อนที่ตลาดซื้อขายจะปิดตัวลง นั่นก็คือในรายของทางฮาวิเอลเลียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของเรานั่นเอง หลังจากอนาคตของเขาก็เรียกได้ว่าแกว่งไปแกว่งมาเสียเหลือเกินตลอดในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมา เพราะหากเพื่อนๆจำกันได้ตอนแรกตัวของทางเอลเลียตก็สามารถที่จะบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางอาร์เบ ไลป์ซิกสโมสรชื่อดังจากศึกบุนเดสลีกาของประเทศเยอรมันได้แล้ว แต่ติดปัญหาอยู่ตรงที่ทางพวกเขาไม่สามารถที่จะตกลงค่าตัวกับทางลิเวอร์พูลของเราได้ แล้วจากนั้นมันก็มีการเปิดเผยออกมาอีกด้วยว่าทีมของเราตั้งใจที่จะเก็บตัวของทางนักเตะเอาไว้ แม้ว่ามันจะขัดกับความต้องการของตัวเอลเลียตเองก็ตามที แล้วในตอนนี้เมื่อเวลาเดินล่วงเลยมาถึงวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะ มันก็เกิดเหตุการณ์พลิกผันที่เรียกได้ว่าเป็นบิ๊กเซอร์ไพรส์เลยก็ว่าได้ เมื่อทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าของทางกุนซืออูไนเอเมรีเทรนเนอร์จอมแท็กติกก็มองเห็นเลยว่านั่นเป็นโอกาสที่ดีที่พวกเขาจะคว้าหนึ่งในนักเตะที่มีพรสวรรค์มากที่สุดอย่างตัวของทางเอลเลียตไปเสริมความแข็งแกร่งให้กับพวกเขาได้ แถมผู้ที่ออกมายืนยันเรื่องนี้เป็นคนแรกยังเป็นทางเจมส์เพียสเหยี่ยวข่าววงในมือหนึ่งของทีมเราที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic สำนักข่าวยักษ์ใหญ่ของประเทศอังกฤษอีกด้วย แอสตันวิลล่าต้องการที่จะเซ็นสัญญากับทางฮาวิเอลเลียตนะเพียสระบุเอาไว้ในหน้า X ส่วนตัวของเขา ข้อเสนอน่าจะเป็นการยืมตัวมากกว่าการเซ็นสัญญานักเตะแบบถาวรดีลของทางอเล็กซานเดอร์อิซักก็ใกล้ที่จะเกิดขึ้นนั่นจึงนำมาซึ่งการย้ายทีมของตัวเอลเลียตหากทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลมองว่ามันมีข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามา ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวของทางฮาวิเอลเลียตอีกเช่นเดียวกันเพราะหลังจากที่เราได้เห็นทางเจมส์เพียสมีการโพสต์เช่นนั้นออกมาได้เพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นหลังจากนั้นเราก็ได้เห็นตัวของทางฟาบริซิโอโรมาโนมีการออกมาคอนเฟิร์มแต่มีการให้รายละเอียดเชิงลึกไปมากกว่านั้นด้วยว่าสุดท้ายแล้วการที่ตัวของทางแอสตันวิลล่ามีการเบนเป้าหมายมาหาทางเอลเลียตก็เพราะว่าโอกาสที่พวกเขาจะไปคว้าตัวของทางลูคัสปาเกต้ามานั้นไม่ประสบความสำเร็จ จึงทำให้ตัวของทางอูไนเอมิลี่นั้นเบนเป้าหมายมาเซ็นสัญญากับในรายของทางเอลเลียตแทน แล้วจากแรกเริ่มเดิมทีที่เราเชื่อกันว่ามันจะเป็นเพียงแค่สัญญายืมตัวนั้นโรมาโน่ก็ชี้ชัดเลยว่ามันเป็นสัญญายืมตัวจริงๆครับ แต่จะมีเงื่อนไขบังคับให้ทางแอสตันวิลล่าจะต้องซื้อขาดนักเตะไปร่วมทีมแบบถาวรด้วยสนนราคารวมทั้งสิ้น สามสิบห้า ล้านปอนด์ แอสตันวิลล่าในตอนนี้กำลังใกล้ที่จะปิดดีลการคว้าตัวทางฮาวิเอลเลียตได้แล้ว หลังจากดีลของทางลูคัสปาเกต้านั้นล้มเหลวลงไปโรมาโน่โพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา มันจะเป็นข้อเสนอขอยืมตัวพร้อมออปชั่นในการซื้อขาดนักเตะที่มูลค่าค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์ โดยที่มีนัดหมายในการตรวจร่างกายเอาไว้แล้วอีกด้วย ซึ่งหลังจากทางโรมาโน่มีการเปิดเผยถึงประเด็นนี้ออกมาได้ประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงกว่าๆเท่านั้น เขาก็ตามมาด้วยอีกหนึ่งโพสต์ที่มีการยืนยันเลยว่า ในตอนนี้ตัวของทางเอลเลียตนั้นกำลังจะย้ายไปเป็นนักเตะใหม่ของทางแอสตันวิลล่าอย่างเต็มตัว พร้อมกับวลีเด็ดประจำตัวของเขาว่า Here we go ข่าวด่วนแอสตันวิลล่าสามารถบรรลุข้อตกลงด้วยวาจากับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลในการเซ็นสัญญากับทางฮาวิเอลเลียตได้แล้ว Here we go โรมาโน่โพสต์เอาไว้ในหน้า X ส่วนตัวของเขา ข้อตกลงที่พวกเขาทำกับทางลิเวอร์พูลนั้นจะเป็นสัญญายืมตัว พร้อมเงื่อนไขบังคับซื้อขาดนักเตะที่จะมีการการันตีแพ็กเกจมูลค่า สามสิบห้า ล้านปอนด์ ขณะเดียวกันการตรวจร่างกายก็ได้ถูกจัดเตรียมเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ หากเรามองว่าดีลเมื่อสักครู่นี้เป็นบิ๊กเซอร์ไพรส์สำหรับช่วงวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะแล้ว บางทีมันอาจจะยังไม่ได้จบอยู่เพียงแค่นั้นครับ หากเราย้อนกลับไปในช่วงเย็นของวันนี้ตอนที่ทางพอลจอยส์อีกหนึ่งเหยี่ยวข่าวสายหงส์คนดังที่ทำงานให้กับทางเดอะไทมส์มีการออกมาเปิดเผยเรื่องการที่ทางแอสตันวิลล่าอยากจะได้ตัวของทางฮาวิเอลเลียตอีกหนึ่งนักข่าวสายหงส์อย่างทางเบนบ็อกแซกก็มีการรีโพสต์ข่าวดังกล่าวมา พร้อมกับมีการเขียนข้อความขึ้นมาสั้นๆ เป็นชื่อของนักเตะคนหนึ่งว่ามอร์แกนโรเจอร์พร้อมกับใส่อีโมจิเป็นรูปจับตา ซึ่งแค่นี้เราก็น่าจะพอทราบกันแล้วว่าตัวของทางบ็อกแซกต้องการที่จะสื่อสารอะไรออกมา และหลังจากที่ตัวของทางโรมาโนมีการคอนเฟิร์มเคสการย้ายทีมของทางเอลเลียตไปอยู่กับทางแอสตันวิลล่านั้น เราก็ได้เห็นทางแอนฟิลด์วอชมีการตีข่าวคู่ขนานกันมาเลยว่าลิเวอร์พูลของเรากำลังจะสร้างเซอร์ไพรส์ในการไล่ล่าตัวทางมอร์แกนโรเจอร์เข้ามาสู่ทีมของเราแข่งขันกับเวลาที่เหลืออยู่อีกแค่เพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น เพื่อหวังที่จะให้ตัวของเขาเองเป็นตัวตายตัวแทนของทางเอลเลียตที่ย้ายทีมสวนทางออกไปนั่นเอง สิ่งที่น่าสนใจก็คือทางแอสตันวิลล่ากำลังจะต้องเผชิญหน้ากับกฎแฟร์เพลย์ทางการเงิน และนั่นก็เป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมพวกเขาพยายามที่จะหลีกเลี่ยงโดยการแค่ขอยืมตัวของทางเอลเลียตไปใช้งานก่อน และค่อยไปจ่ายค่าตัวของเขาในช่วงปีหน้าที่ สามสิบห้า ล้านปอนด์ดังกล่าว แต่เมื่อถึงเวลาตอนนั้นเอง พวกเขาก็จะต้องกลับมาเผชิญหน้ากับเรื่องของกฎแฟร์เพลย์ทางการเงินอีกครั้ง จึงทำให้ทางผู้บริหารของทางลิเวอร์พูลเรามองว่านี่จะเป็นโอกาสอันดีที่พวกเขาจะไปคว้าตัวทางโรเจอร์เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับแผงกองกลางของเราได้ เรียกได้ว่าน่าจะเป็นดีลที่ค่อนข้างจะ win-win สำหรับทุกฝ่าย แต่อุปสรรคใหญ่ที่สุดก็คือเรื่องของเวลา ซึ่งเราต้องมาดูกันว่ากับเวลาไม่กี่ชั่วโมงนี้ ทีมของเราจะสามารถพรากตัวนักเตะสวนทางกลับมาจากทางแอสตันวิลล่าได้หรือไม่ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ